แต่ทีนี้อาจารย์จะแนะนำวิธีการจับ นิดนึงนะคะสำหรับการจับนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะในการทำคิ้วฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเนี่ยไม่เหมือนกันจับไม่เหมือนกันนะคะแล้วอาจารย์บอกสำหรับการจับ มีดนะคะในการทำคิ้วฝั่งซ้ายก่อนนะคะจับแบบนี้ ใช้3นิ้วจับนะคะ3นิ้วคือโป้งชี้กลางจับแบบนี้ ค่ะจับให้ ตัวมีดค่ะ ตัวมีดนะคะ เอียงไปแบบนี้ด้ามค่ะ ด้ามมีดนะคะด้ามมีดเนี่ยนะคะจะเอียงไปด้านหน้าของเรานะคะ นักเรียน capture ไว้เลยนะคะมืออาจารย์นะคะจับแบบนี้เราจะไม่จับกันเหมือนดินสอนะคะจับแบบนี้นะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะเป็นตัวออกแรงในการดันนะคะอาจารย์ทำตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะเป็นการดัน ดันแล้วหมุนข้อมือแบบนี้ นะคะสำหรับการทำคิ้วฝั่งซ้ายนะคะฝั่งซ้ายเนี่ยของลูกค้านี่นะคะทำแบบนี้ ดูนะคะอันนี้ยังไม่ลงนะคะทำให้ดูก่อน ใช้นิ้วโป้งกด ดันแล้วก็หมุนข้อมือนะคะ ลงแผ่นหนังเลย อาจารย์ทำให้ดูนะคะ ตรงนี้นะตรงที่ว่างๆนะคะอาจารย์ทำให้ดูนะ ตั้งฉากนะคะให้มีดตั้งฉากกับแผ่นหนัง เห็นในภาพไหมคะว่าอาจารย์ตั้งฉากถ้าเกิดใครทำอย่างนี้คือเอียง อย่างนี้เรียกเอียงนะคะอย่างนี้เรียกตั้งฉาก ตั้งฉาก90องศากับแผ่นหนังเลยนะคะตั้งฉากแล้วก็ใช้ด้านข้างของมีดโค้งนะคะอาจารย์ที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าเราต้องใช้ด้านข้างของมันเราไม่ใช่ตรงกลางจิกนะคะใช้ด้านข้างของมันฉะนั้น ด้ามนะคะด้ามมันจะเอ็นไปข้างหน้าด้ามมันจะเอ็นไปข้างหน้านะคะ ด้ามจะเอ็นข้างหน้านะคะอาจารย์วางแล้วนะคะ วางแผ่นหนัง วางลงแล้วนะพอเราเล็งระยะได้เสร็จปุ๊บนะคะเราก็ใช้นิ้วโป้งค่ะนิ้วโป้งกดออกแรง นิ้วโป้งกดแล้วก็ดันขึ้นไป แล้วหมุนข้อมือ แบบนี้ ดูอีกทีนะอาจารย์ซูมใกล้ๆนะคะซูมใกล้ๆนะคะ สมมุติว่าเราได้แนวที่ต้องการแล้ว ตั้งฉากเห็นไหมคะตั้งฉาก นิ้วโป้งกด ออกแรงแล้วก็ดันหมุนข้อมือ แบบนี้เห็นไหมคะ ให้นักเรียนฝึกกับแผ่นหนังโล่งๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงลายเส้นคิ้วจริงนะคะ ก็ฝึกให้ได้น้ำหนักก่อน นะคะ กด นิ้วโป้งกดค่ะ แล้วก็ หมุนข้อมือนะคะ อาจารย์ใช้การหมุนข้อมือนะคะ อาจารย์ไม่ได้ใช้การเอียงมีดนะ บางคนทำอย่างนี้นะคะ อาจารย์จะทำให้ดู บางคนชอบ ทำผิดนะคะ โดยการเอียงมีดนะคะ เอียงอย่างนี้ อย่างนี้คือเรียกเอียงนะ บางคนเอียงมีด เพราะว่าเขาหมุนข้อมือไม่เป็น เขาเลยเอียงมีด เอียงมีดแล้วก็ทำอย่างนี้ เนี่ย บางคนชอบทำกันเอียงมีด การเอียงมีดถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ สีจะไม่ติดค่ะ สีจะไม่ติดนะคะ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่ได้ลงไปเต็มที่นะคะ เพราะว่ามันการเอียง ฉะนั้นมัน สีจะลงไปแค่แฉลบแฉลบนะคะ สีจะลงไปแค่แฉลบแฉลบ คือลงแค่ผิวๆ แต่สีไม่ลงไปข้างล่างนะคะ ลอกแล้วไม่ติดเลยนะคะ อาจารย์จะให้ดูนะคะว่าดูยังไงติดไม่ติดนะคะ นี่นะคะ แหกแผ่นหนังดูก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าติดเวลาแหกแผ่นหนังนี่นะคะ มันจะมีรอยขาด ที่มันค่อนข้างจะเท่ากันเสมอกันเห็นไหมคะ ถ้าน้ำหนักดีนะคะ เห็นไหมคะ รอยขาดเท่ากันเสมอกันตลอด เท่ากันเสมอกันตลอด ดูอาจารย์ที่อาจารย์ทำก็ได้นะคะ นี่นะคะ รอยขาดเท่ากันเสมอกันตลอดนะคะ จะมีน้ำหนัก หนักเบาบ้างนะคะ แต่ว่าเส้นนี่คือจะต้อง เขาเรียกว่าสีลงไปเสมอกันเห็นไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าดูตรงนี้นะคะ ที่อาจารย์เอียงมีดเมื่อกี้ นะ ไม่มีรูเลยนะ ไม่มีรอยขาดของแผ่นหนังเลยเห็นไหมคะ นิดเดียว นะคะ ถ้าแบบนี้คือถ้าเอียงมีดนี่นะคะ คือ ลอกเราสีจะไม่ติด นะคะ เนี่ยนิดคือมันไม่ค่อยลงไปนะคะ สีเห็นไหมคะ ผิวๆอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนอยู่แค่หนังกำพร้าพอลอกแล้วก็หายหมดเลยสีนะคะ แบบนี้ถ้าเกิดว่าติดต้องอย่างนี้ ต้องเป็นรูอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยอย่างที่อาจารย์ทำเนี่ยนะคะ นักเรียนเทสแบบนี้ได้นะคะ เวลาทำงานเสร็จเราลองเทสดูนะคะ แหวกดูอย่างนี้ว่าขาดไหมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ขาดทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนั้นก็แรงไปนะคะ โอเค อันนี้เราใช้แผ่นหนัง แบบหนานะคะ อย่าลืมนะคะว่า จับนะคะ ก็ จับแบบนี้ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีดตั้งฉาก มีดตั้งฉาก แล้วก็ฝั่งนี้แล้วเราใช้นิ้วโป้งค่ะ นิ้วโป้งกด นิ้วโป้งกด นะคะ นิ้วโป้ง กดแล้วก็ หมุนข้อมือ แบบนี้นะคะ หมุนข้อมือ แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ ใครเอียงมีดอย่างนี้คือเอียง อันนี้คือผิดนะคะ สีจะไม่ติดนะคะ โอเค ก็สำหรับฝั่งซ้ายนะคะ ประมาณนี้ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะ